แม่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างยังพูดวันนี้ไม่ได้แต่ต้องบอกว่าโผที่ออกมาสำหรับเก้าอี้ผู้ว่าแบงก์ชาตินะคะมันสามารถพลิกไปพลิกมาได้เทียบฟอร์มท่านก่อนดูประวัติประสบการณ์ท่านเก่งกันทั้งคู่นั่นแหละนะคะและนอกเหนือจากนั้นที่สำคัญก็คือดูวิสัยทัศน์ซึ่งอีกกระแสหนึ่งก็บอกท่านเนี่ยเต็งจ๋าเลย
อืม ครับ อืม
คุณวิทัยเนี่ยเต็งจ๋าเลยแต่ก็ไม่รู้สุดท้ายปลายทางเนี่ยท่านจะได้กระโดดไปนั่งเก้าอี้ผู้ว่าแบงก์ชาติหรือท่านยังได้อยู่บริหารออมสินตอบสนองนโยบายรัฐต่อไปอย่างไรหรือไม่ท่านนี้เนี่ยก็ลูกหม้อสายตรงแบงก์ชาติทำงานอยู่ค่าเคียงข้างกันมาเลยนะคะกับดร.
เป็น 20 ปีอะนะครับก็คุณรุ่งมัลลิกมาศอายุ57ปีนะครับก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะมีการได้แคนดิเดตและการผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่ที่กำลังจะเข้ามาดำรงตำแหน่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ตำแหน่งประธานบอร์ดแบงก์ชาติไปแล้วโดยในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นช่วงที่สถานการณ์การเงินเนี่ยมีความตึงตัวตึงเครียดพอสมควร
นก วันนี้มีการประชุมกนง.ด้วยนะ
ใช่
จับตาในเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะแต่แคนดิเดตในการชิงดำเก้าอี้ผู้ว่าแบงก์ชาติ ต้องบอกว่าเช็คข่าวกันดิฉันก่อนจะวิ่งขึ้นมาสตูดิโอมาคุยกับคุณผู้ชมในรายการสดเนี่ย
ยังไงฮะ
แม่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างยังพูดวันนี้ไม่ได้แต่ต้องบอกว่า โผที่ออกมาสำหรับเก้าอี้ผู้ว่าแบงก์ชาตินะคะมันสามารถพลิกไปพลิกมาได้เอาแบบนี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม เต็ง 1เต็ง2นี่เยอะไปหมด
สิ่งที่เห็นณวันนี้เนี่ยสุดท้ายอาจจะไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่คิดแต่ต้องย้ำว่าพูดทุกอย่างไม่ได้จริงๆแต่ทีนี้ถ้าเราจะมาดูว่าใครจะเข้าวินใครจะได้นั่งเก้าอี้ตัวนั้นนี่นะคะเราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปย้อนดูทางในเรื่องของเทียบฟอร์มท่านก่อนดูประวัติประสบการณ์ท่านเก่งกันทั้งคู่นั่นแหละนะคะและนอกเหนือจากนั้นที่สำคัญก็คือดูวิสัยทัศน์
ครับ อืม
แนวทางค่ะซึ่งปัจจุบันนี้มันมีความจำเป็นมากๆแล้วก็รัฐบาลนี้ถึงแม้ว่าอายุจะอยู่เหลืออีกกี่ปีก็ไม่รู้หรือกี่เดือนก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ถ้าจะให้เศรษฐกิจเดินหน้านโยบายการเงินและนโยบายการคลังควรจะต้องสอดประสานไปด้วยกันแต่ไม่ได้บอกว่าต้องขึ้นต่อกันนะ
ครับ ถูกต้อง
เพียงแค่สอดประสานไปด้วยกัน มาดูท่านแรก
นี่คุณวิทัยรัตนากร อายุ54ปีครับปัจจุบันเนี่ยคุณวิทัยเนี่ยเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินอยู่นะแล้วก็ประวัติการศึกษานี่จบคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับปริญญาโทนี่มี3ใบเศรษฐศาสตร์การเมืองจุฬาปริญญาโทกฎหมายธุรกิจจุฬาแล้วก็ปริญญาโทการเงินที่ Drexel University ที่สหรัฐอเมริกานะครับ
ค่ะอย่างที่บอกไปว่าประวัติการทำงานปัจจุบันนี้ท่านยังเป็นผู้อำนวยการธนาคารออมสินกันอยู่แล้วก็ต้องบอกแบบนี้ ลูกน้องพนักงานลูกน้องท่านเนี่ยรักท่านนะ
ใช่
แล้วก็อยากให้ท่านอยู่ด้วย
ใช่
<laughs> เป็นแบบนี้ก็แล้วกัน
ผมเพิ่งไปสัมภาษณ์ท่านมาไง
รักท่านผูกพันกับท่านนะอยากให้ท่านอยู่ต่อกับออมสิน
ครับ
ซึ่งอีกกระแสหนึ่งก็บอกท่านเนี่ยเต็งจ๋าเลย คุณวิทัยเนี่ยเต็งจ๋าเลยแต่ก็ไม่รู้สุดท้ายปลายทางเนี่ยท่านจะได้กระโดดไปนั่งเก้าอี้ผู้ว่าแบงก์ชาติหรือท่านยังได้อยู่เป็นความอบอุ่นและผลิต product ต่างๆบริหารออมสินตอบสนองนโยบายรัฐต่อไปอย่างไรหรือไม่
ต้องบอกว่าคุณวิทัยรัตนากรเป็นคนที่มีความเข้าใจเรื่องของสินเชื่อเรื่องของเงินทุนเรื่องของตลาดการเงินเพราะเคยอยู่ทั้งกบข.มาก่อนก่อนที่จะมาอยู่ธนาคารออมสินทีนี้วิสัยทัศน์ของคุณวิทัยเนี่ยโอ้โหลำดับแรกเนี่ยคือเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลเตรียมทำอยู่ตอนนี้ตั้งใจทำอยู่ก็คือการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนภารกิจสำคัญของระบบการเงินไทยคือเรื่องนี้เลยนะครับแล้วก็มีแนวทางในการแก้ปัญหา3ด้านหลัก
ค่ะ
1คือ GDP ต้องโตพอ GDP โตเดี๋ยวหนี้ครัวเรือนต่อสัดส่วนต่อ GDP มันจะลดลงถ้าโตเฉลี่ย 4% สัก 2-3 ปีเนี่ยก็จะลดสัดส่วนหนี้ครัวเรือนได้ดอกเบี้ยเงินกู้นี่ก็ต้องลดลงนะเพื่อช่วยให้ลูกหนี้เนี่ยจ่ายเงินต้นได้มากขึ้น
ค่ะ
ในยอดชำระเท่าเดิมมาตรการเสริมต่างๆนอกจาก2ด้านบนก็คือโอนหนี้ที่ไม่มีหลักประกันออกจากระบบธนาคารซะเพื่อปรับโครงสร้างในระยะยาว
ทีนี้อันดับต่อมานะคะการสอดประสานการเชื่อมโยงกันระหว่างนโยบายการเงินและการคลังที่สำคัญเลยนะคะอย่างนโยบายการคลังเนี่ยออกได้เร็วยิงตรงเป้าหมายเห็นผลในระยะสั้นอันนี้คือหมุดหมายของมิติการคลังนะส่วนนโยบายการเงินเนี่ยแน่นอนท่านก็ตระหนักดีเข้าใจดีว่าออกมาตรการออกนโยบายการเงินไปมันไม่ได้เห็นผลทันทีนะเห็นผลช้ากว่าอย่างน้อยๆเนี่ยใช้เวลา6
นี่ ครับ
ถึง 12 เดือนนะคะกว่าจะเห็นผลลัพธ์แล้วก็จะมีผลต่อระบบโดยรวมเช่นอะไรกันได้บ้างดอกเบี้ยเงินกู้การตัดสินใจของนักลงทุนต่างๆอันนี้เป็น
ถูกต้อง
มิติความเข้าใจของท่าน
คือ
ท่านบอกต่อนะคะบอกแบบว่า
บอกว่าไม่มีมาตรการที่กดปุ่มแล้วหายเนี่ยไม่ใช่ยาเม็ดเดียวที่กินแล้วหายเลยแต่ต้องเป็นจิ๊กซอว์ที่ต้องสอดประสานกันหลายชิ้นทำเป็นระบบเดี๋ยวมันจะแก้ปัญหาได้ทั้งระบบนะครับ
ทีนี้ค่ะบทบาทในมิติของการลดดอกเบี้ยเนี่ยนะคะวิสัยทัศน์ของคุณวิทัยเองมองแบบนี้ค่ะในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนสูงการลดดอกเบี้ยเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยบรรเทาปัญหาหนี้และกระตุ้นการบริโภคและการลงทุนย้ำว่าความสำเร็จที่แท้จริงต้องเกิดจากการที่ดอกเบี้ยเงินกู้ถูกส่งผ่านไปยังประชาชนจริงๆไม่ใช่แค่ลดเฉพาะอัตราดอกเบี้ยนโยบาย นั่นหมายความว่า ไม่ใช่แค่ลดดอกเบี้ยนโยบายนะ
ครับ
ต้องไปควบคุมหรือไปขอความร่วมมือหรืออะไรก็แล้วแต่แหละจะออกกฎออกประกาศหรือใดๆเนี่ยนะเพื่อไปดูดอกเบี้ยเงินกู้ด้วย
เอาง่ายๆว่าหัวกระดิกต้องส่ายถึงหาง
คือมีกนง.มีกนส.กนส.เนี่ยคุยได้ไหม กับเรื่องดอกเบี้ยเงินกู้อันนี้ก็สุดแท้แต่นี่เป็นวิสัยทัศน์ของท่าน
คุณวิทัยบอกอย่างนี้บอกว่าการลดดอกเบี้ยอัดฉีดเงินหรือว่าลดภาษีอย่างเดียวแก้ไม่ได้ทั้งหมดครับต้องประสานกัน policy coordination นะครับระหว่างนโยบายการเงินการคลังเนี่ยต้องร่วมมือกันรวมถึงมาตรการจากหน่วยงานกำกับ อื่นๆไปในทิศทางเดียวกันด้วยและต้องต่อเนื่องด้วยด้านนโยบายการเงินควรชัดเจนและส่งสัญญาณเชิงรุกมากขึ้นเช่นกัน ครับก็มองให้เห็นถึงว่า พยายามจะทำให้นโยบายการเงินและการคลังเนี่ยน่าจะไปในทิศทางเดียวกัน
เห็นความจำเป็นในการสอดประสานนะคะมาที่อีกหนึ่งท่าน
ถูกต้อง
ท่านนี้เนี่ยก็ลูกหม่อสายตรงแบงค์ชาติทำงานอยู่ค่าเคียงข้างกันมาเลยนะคะกับดร.
เป็น 20 ปีอ่ะ
นก
นะครับก็คุณรุ่งมัลลิกามาศอายุ57ปีนะครับประวัติการศึกษาจบปริญญาเอกนะครับเศรษฐศาสตร์ Massachusetts Institute of Technology หรือว่า MIT ปริญญาตรีที่เศรษฐศาสตร์ฮาร์วาร์ดนะครับทำงานก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่ในแบงก์ชาติมาเกิน20ปีแล้วปัจจุบันเป็นรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งทั้งหมดตรงนี้เคยอยู่มาหลายคณะกรรมการนะครับ Virtual Bank เองเนี่ยก็มีส่วนร่วมในจุดนั้นนะครับ
ค่ะ
ดร.รุ่งมัลลิกามาศก็มีวิสัยทัศน์ในการที่จะนำพานโยบายการเงินแบบนี้นะครับข้อหนึ่งเนี่ยคือมองว่าการนำพาประเทศฝ่าวิกฤตในระยะสั้นลำดับแรกต้องไปรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจโดยรวมในช่วงที่ประเทศเผชิญพายุเศรษฐกิจจากหลายด้าน ป้องกันไม่ให้เกิดความปั่นป่วนที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจขนาดเล็กหรือว่า SME เนี่ยนะแล้วก็ประชาชนแล้วก็หลีกเลี่ยงเหตุการณ์ที่อาจเกิดผลกระทบต่อความเชื่อมั่นนะครับเช่นการถูกลดอันดับเครดิตเรตติ้งซึ่งจะเพิ่มต้นทุนการกู้ยืมของประเทศ
โอ้อาจจะพอแค่ข้อหนึ่งเนี่ย
มันก็ดูแล้ว
เห็ นทิศเห็นทางแล้วล่ะ
ทิศทางคือพยายามจะลดเขาเรียกว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่มันจะเข้ามากระทบกระเทือนเศรษฐกิจเรา
อย่างอันดับแรกหลีกเลี่ยงการที่จะถูก downgrade ในเรื่องของเรตติ้งเนี่ยก็โฟกัสกันไปที่งบประมาณแผ่นดินค่ะอันนี้จำได้ไหมเราเคยพูดถึงเป็นมิติหลักๆด้วยเหมือนกันที่เขามีการพิจารณาในครั้งนั้นนะคะที่เราถูกปรับ outlook อะคุณเจมี่ ซึ่งสิ่งนี้ถูกบรรจุอยู่ในวิสัยทัศน์ประการที่1ของคุณรุ่งด้วยนะคะขาดดุลเยอะๆเนี่ยมีหนี้มากๆเนี่ยมันอาจจะกระทบกับมุมมองภาพลักษณ์ต่อเรตติ้งประเทศประการที่2ค่ะการขับเคลื่อนการเงินแบบใหม่มีแนวความคิด
ใช่ นั่นแหละ
Three Open ออกมา Open Data เปิดข้อมูลเพื่อให้เกิดการแข่งขันและมีนวัตกรรม
นี่
Open Infrastructure สร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ทุกฝ่ายสามารถเข้าถึงได้ Open Competition เปิดทางให้ผู้เล่นใหม่ๆนี่อย่างที่คุณจิมมี่บอกว่าดร.รุ่งเนี่ยท่านก็มีบทบาทสำคัญนะคะในการขับเคลื่อน Virtual Bank มาจนถึงทุกวันนี้ด้วย ก็ยกตัวอย่างมาเช่น Virtual Bank
Non bank ด้วยนะ
Non-Bank ด้วยให้เข้ามาเพิ่มความหลากหลายแล้วก็ลดต้นทุนทางการเงินได้ด้วย
เพิ่มเขาเรียกว่าพอเพิ่มคู่แข่ง ตลาดมันก็จะทำให้ผู้บริโภคได้ประโยชน์นะครับข้อที่ 3 คือการหนุนการเติบโตระยะยาวของเศรษฐกิจไทยนะครับ หนุนการสร้าง growth engine ใหม่ผ่านบทบาทของภาคการเงินแล้วก็เน้น ease of doing business นะครับลดข้อจำกัดทางกฎระเบียบให้ภาคธุรกิจทำธุรกิจได้สะดวกคล่องตัวมากขึ้นพัฒนาระบบชำระเงินให้มีผลิตภัณฑ์หลากหลายและปลอดภัยมากขึ้นลดการพึ่งพาต่างชาติไม่ต้องไปกู้นอกกู้ไหนเนี่ยแหละ
เอาละ ทีนี้ในเรื่องของการสอดประสานล่ะคะความร่วมมือกับภาคนโยบายภาคกำหนดนโยบายเศรษฐกิจประเทศแนวทางท่านเป็นอย่างไรดร.รุ่งบอกแบบนี้ค่ะในเรื่องของการสอดประสานหรือว่าเสริมความร่วมมือกับนโยบายเศรษฐกิจนั้น ก็จะมีการประสานงานกันระหว่างนโยบายการเงินกับนโยบายการคลังแล้วก็ตั้งใจที่จะผลักดันให้เกิดการพูดคุยเร็วขึ้นบ่อยขึ้น ลึกขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องผ่านสื่อเสมอ จริงๆอ่ะเราก็อยากเห็นท่านไปนั่งคุยกันนั่นแหละ
นั่นแหละครับ
แต่เพียงแต่อาจจะมีบางท่านนายกท่านเศรษฐาก่อนหน้านั้นอาจจะมีนัดแล้วก็ทานกาแฟร่วมกันไง ก็มีประมาณไม่กี่ครั้งจากนั้นก็ไม่ได้เห็นท่านเจอกันเท่าไหร่
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางแล้วกันที่ทางด้านดร.รุ่งนำเสนอมาทีนี้ก็คุณดร.รุ่งมณิกามาศเนี่ยก็บอกว่าเปรียบเทียบแบงก์ชาติเนี่ยเป็นกองหลังที่ต้องคุมเสถียรภาพแต่ในบางสถานการณ์เนี่ยกองหลังก็ต้องดันสูงโอ้โหนี่แสดงว่าติดตามฟุตบอลนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเข้าใจศัพท์ตรงนี้ด้วยกองหลังดันสูงนี่คือทำงานเชิงรุกไงเราจะบุกอ่ะก็คือเพื่อสนับสนุนการเติบโตนะครับเน้นการสื่อสารกับโค้ชนะครับเช่นผู้กำหนดนโยบายรัฐบาลเพื่อให้ทุกฝ่ายเข้าใจบทบาทและเป้าหมายตรงกันแล้วก็ย้ำด้วยนะครับว่าความอิสระของ
ค่ะ
ธนาคารกลางในการตัดสินใจด้วยมุมมองระยะยาวที่ไม่ผูกพันกับวัฏจักรทางการเมือง
แม่
แม่นะครับ
คือถ้าดูวิสัยทัศน์เนี่ยบางคนบอกว่าเห็นเลยตัวเต็งเนี่ยถึงแม้ว่าเอาแหละ process นะคะเดี๋ยวให้ดูไทม์ไลน์ว่า process ของการกว่าจะได้มาซึ่งผู้ว่าเนี่ยการเมืองต้องไม่แทรกแซง
ครับ
แต่
ต้องสอดประสาน
สอดประสาน <laughs> ก็เป็นไปตามนั้น
ไม่แทรกแซงแต่สอดประสาน
ไทม์ไลน์ค่ะหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยนะคะก็ปิดรับไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ส่งรายชื่อเข้าไปเนี่ยเป็น2รายชื่อตั้งแต่ 20 มิถุนายน 68 ที่มีการประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติ
แล้วก็ 24 มิถุนายนก็ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติเข้ามาแสดงวิสัยทัศน์
นะคะ ดังกล่าวเมื่อสักครู่
ใช่มาสักครู่นี้แหละที่เราได้นำเสนอไป 2 กรกฎาคมเดี๋ยวเสนอ
ค่ะ
2 ชื่อต่อรัฐมนตรีคลังนะครับแล้วก็รัฐมนตรีคลังจะเลือก 1 ชื่อเสนอครม.พิจารณาความเห็นชอบขึ้นทูลเกล้าและทรงแต่งตั้งผู้ว่าการแบงก์ชาติคนใหม่แต่จะไปมีผลนู่นนะ
ค่ะ
หลังจากที่คุณดร.
ดร.นพเกษียณกันยายนเพราะฉะนั้นสุดท้ายรัฐมนตรีคลังจิ้มมาหนึ่งชื่อดูจากวิสัยทัศน์อาจจะเห็นว่ารู้เลยคนไหนเต็งถ้าพูดตอนนี้บอกคุณวิทัยเต็ง
นก นะครับ
แต่มันข่าวอีกมุมนึงอาจจะไม่ใช่คุณวิทัยก็ได้นะ
ก็นั่นนะสิ มันยังไงแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอวันที่2กรกฎาคมเดี๋ยวส่งชื่อไปก็จะทราบเรื่องแล้วนะครับ
ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ